สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็สมาชิกทุกท่านบนช่อง YouTube และ Subscriber ของแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ episode นี้นะคะ หวานก็จะมาเก็บรายละเอียดให้นะคะ ในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ตอนที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากจะเก็บรายละเอียดให้มากขึ้น เพราะว่าตอนดูเราก็ต้องดูภาพไปด้วย แล้วก็อ่านซับไทยไปด้วยอาจจะไม่ทันนะคะ ก็ตอนที่ สิบสี่ มันก็ถึงตอนที่ว่าเมื่อถึงวันที่ต้องจัดการนะคะ ฝังศพของท่านนายอำเภอเฉิงซื่อเฉิงเนี่ย หลิงปู้อีค่ะ พระเอกของพวกเราก็นำพระราชโองการของฮ่องเต้มา เพื่อประกาศคุณความดีของนายอำเภอ อวยยศให้เขาเป็นกวนเหน่ยโหระดับสอง เฉิงจื่อทำหน้าที่สนองพระราชโองการ เสด็จแล้วก็สั่งให้เคลื่อนโลงศพของนายอำเภอไปทำตามพิธีได้ตอนนั้นหวงฟู่อีแล้วก็คุณชายหยวนมาถึงพอดี เขาแอบมองจากประตูอีกด้าน พอเห็นว่าซังซุนหวาอาสะใภ้สามของนางเอก บาดเจ็บแค่ข้อเท้าเล็กน้อย เขาจึงหมดห่วง ตัดสินใจที่จะไม่ไปเจอหน้านาง ส่วนคุณชายหยวนเมื่อมองไปพบเศร้าชางอยู่กับโหลเย่า จึงได้แต่ทำหน้าเศร้า และเมื่ออาจารย์ตัดสินใจที่จะกลับทันที เขาก็ไม่อาจห้ามได้ จึงต้องเดินทางกลับพร้อมอาจารย์ โดยไม่ได้เข้าไปทักทายเหนียวเหนียวเลย เมื่อศพของนายอำเภอเฉิงเคลื่อนผ่าน ราษฎรต่างร้องไห้คร่ำครวญ ระลึกถึงความดีที่เขาทำให้กับอำเภอหัว ฝ่ายหลิงปู้อีมองหาเหนียวเหนียวก็พบว่านางนั่งอยู่เคียงข้างกับโหลเย่าอยู่ไกลๆ จึงไม่ได้เดินไปทักทายแต่อย่างใด หลังเสร็จจากพิธีของนายอำเภอแล้ว เหนียวเหนียวและโหลเย่ารีบไปหานันนัน เด็กน้อยที่ตอนนี้อาการแย่ลงมาก นางเอ่ยว่าข้าคงไม่ไหวแล้ว รู้ตัวดีว่ากำลังจะไปอยู่กับท่านปู่ นันนันบอกว่าพี่เศร้าชางชอบพูดว่าตัวเองเป็นคนโชคไม่ดี นันนันจึงขอมอบโชคดีทั้งหมดที่นันนันมีให้แก่พี่สาว จากนี้ไปท่านพี่จะมีแต่ความโชคดี และขอบคุณนางที่ช่วยสร้างบ้านเรือนในอำเภอหัวให้นางได้เห็น จากนั้นเด็กน้อยนันนันก็ค่อยๆหมดแรงและจากไปอย่างสงบเศร้าชางเสียใจเป็นอย่างมาก พวกเขาพาร่างที่ไร้วิญญาณของเด็กน้อยนันนันมาฝังใกล้สุสานของนายอำเภอเฉิงปู่ของนาง เหนียวเหนียวหรือเศร้าชางนำน้ำตาลอี้ถังมาวางที่หลุมศพของเด็กน้อยนันนัน แล้วบอกให้นอนอย่างสงบจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว จากนั้นก็เป่าขลุ่ยให้ฟัง เซาชางเป่าขลุ่ยด้วยเสียงอันเศร้ามาก ระหว่างนั้นฝนก็ตกลงมา หลิงปู้อีและองครักษ์ทั้งสองเดินผ่านบริเวณนั้นพอดี หลิงปู้อีจึงคว้าร่มหนึ่งคันแล้วเดินแยกมาเพื่อจะไปหานาง แต่ตอนนั้นโหลเย่าถือร่มมากางให้เซาชางก่อน หลิงปู้อีจึงได้แต่ยืนมองทั้งคู่อยู่ห่างๆอย่างเจ็บปวด โอ้ย พระเอกของพวกเราช่วงนี้นะคะ ช้าตลอดค่ะ ช้าค่ะ ช้า โหลเย่าบอกว่าอาการหวัดของนางยังไม่หายดี หากโดนฝนก็จะแย่ลงไปอีก นางร้องไห้ออกมาแล้วเอ่ยว่า ป่วยก็ป่วยไปเถอะ คนอย่างข้าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ต่อโลก แต่โหลเย่ากลับแย้งว่าไม่นะ เจ้าเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลก นางถามว่าข้าดีตรงไหน ความดีของข้าสามารถเอาอาเหมียวที่ถูกแยกศพกลับคืนมาได้ไหม หรือความดีของข้าสามารถขวางคมดาบตรงหน้าในอำเภอเฉิง หรือว่าความดีของข้าสามารถช่วยให้เฉิงเสี่ยวเหมยฟื้นขึ้นมาได้ไหม ข้าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ข้าเกลียดคนที่มือเปื้อนเลือดพวกนั้นมาก แต่ข้าจะทำอะไรได้ ข้าช่วยใครไม่ได้เลย อาเยาปอบนางว่าเจ้าอย่าดูถูกตัวเองสิ เซียวเหมยเคยบอกว่านางไม่เสียใจ เพราะเจ้าทำให้นางได้เห็นบ้านอีกครั้งก่อนตาย นางซาบซึ้งเจ้ามาก ไหนจะคนเจ็บพวกนั้นที่อยู่ในโรงหมออีก เดิมทีพวกเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่เจ้าเป็นคนให้กำลังใจพวกเขา ทำให้พวกเขามีความตั้งใจที่จะอยู่ต่อ พวกเขาก็ซาบซึ้งใจกับเจ้าเช่นกัน แล้วก็ข้า เดิมทีนึกว่าตนเองเป็นคนไร้ประโยชน์มาตลอด แต่หลายวันมานี้เราได้อยู่ด้วยกัน เราค้นหาตำราโบราณ สร้างบ้านเรือน ไปช่วยแต่ละบ้าน จนอำเภอหัวได้ฟื้นฟูอย่างทุกวันนี้ ขอแค่เจ้าไปเดินดู ไปฟังคำของชาวบ้านพวกนั้น เจ้าจะได้รู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ นางหันมาถามเขาว่าจริงหรือ เขาพยักหน้ารับแล้วบอกว่าข้าขอสาบาน ต่อไปหากข้าได้เป็นขุนนางท้องถิ่น ข้าจะร่วมสร้างดินแดนที่สงบสุขกับเจ้า ข้าขอรับรองว่าที่นั่นเด็กทั่วไปที่เหมือนกับเฉิงเซียวเหมย จะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ต้องทนทุกข์ต่อการพลัดพรากอีก เศร้าชาง ข้าชื่นชมเจ้านะ เจ้ากล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูด กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ ข้าเองถูกสั่งสอนให้ประพฤติตัวอยู่ในกรอบมาตั้งแต่เด็ก ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าไม่สนใจคำสั่งของผู้ใหญ่ ตัดสินใจทำด้วยตนเอง เพราะข้าอยากเป็นเหมือนเจ้า ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด ต่อไปข้าจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง จะไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอีก เศร้าชางมองหน้าเขาแล้วเอ่ยว่า เจ้ากับข้ามีชะตากรรมเดียวกัน เมื่อก่อนเราต่างถูกกำหนดไว้แล้ว รอให้โชคชะตาบงการ แต่นับจากนี้ข้ากับเจ้ามีจุดหมายเดียวกัน ข้าเชื่อเจ้าเหมือนอย่างที่เจ้าเชื่อข้าเสมอ ไม่เคยถามว่าถูกหรือผิด โหลเย่าเอ่ยว่าวันหลังข้ายินดีร่วมเดินทางเดียวกับเจ้า ไม่ถามอดีต ไม่ถามถูกผิด ขอเพียงเดินเคียงไหล่ไปข้างหน้า เศร้าชางจับมือเขาแล้วบอกว่าดี ภาพการสนทนาทั้งหมดนี้หลิงปูอีได้แต่ยืนฟังและยืนมองห่างๆ เมื่อเห็นทั้งสองเข้าใจกันดี เขาจึงได้แต่ทำหน้าเศร้า และเดินกลับไปอย่างเงียบๆ เขาเดินมาถึงตรงที่องครักษ์ทั้งสองยืนคอยอยู่ อาชีก็ถามว่านายน้อย ท่านได้พบกับแม่นางสี่เฉิงหรือไม่ขอรับ เขาตอบแค่ว่าข้ามาเพื่อเซ่นไหว้ในอำเภอเฉิง พบแม่นางสี่เฉิงอะไรกัน ตอนนี้คนที่นางไม่อยากเห็นที่สุด เกรงว่าก็คือคนที่ฆ่าฟันทั้งวันอย่างพวกเรา อาชีเอ่ยว่าแต่เราฆ่าก็เพื่อปกป้องนะ หลิงปู้อีเถียงว่าแต่มือคู่นี้สุดท้ายก็เปื้อนเต็มไปด้วยเลือด จากนั้นก็ยื่นร่มให้อาเฟยถือ แล้วเดินตากฝนจากไปทันที ทำให้องครักษ์ทั้งสองต้องรีบตามเขาไป ที่จวนของเฉิงจื่ออาสามกับอาสะพ้ายกำลังถามโหลเย่าว่าเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าจะสู่ขอเหนียวเหนียวเขายืนยันว่าเขาตัดสินใจดีแล้ว เขารู้ว่าเศร้าชางมีจุดหมายเดียวกับเขา ต่อไปหากเขาสามารถเป็นขุนนางท้องถิ่นได้ ก็อยากเป็นนายอำเภอเหมือนอย่างกับนายอำเภอเฉิง เศร้าชางบอกข้าว่านางยินดีจะไปพร้อมข้า ต่อไปเราจะทำงานเพื่อประชาชนไปด้วยกัน เฉิงจือเอ่ยว่า คุณชายโหล พวกเราสัญญากันเองไม่นับว่าสู่ขอหรอกนะเรื่องใหญ่อย่างการแต่งงานควรให้ผู้ใหญ่ที่บ้านตัดสินใจ พวกเจ้าสัญญากันเป็นการส่วนตัวได้อย่างไร ตอนนั้นอาสะใภ้สามก็กระแอมเบาๆ เฉิงจื่อจึงเอ่ยว่า ฮูหยินข้า ข้าหมายถึงอย่างไรเสียก็ต้องให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ อาสะใภ้ทำหน้างง เพราะนางไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อย แต่เฉิงจื่อก็หันมาส่งสัญญาณบอกนางว่า แบบนี้ดีแล้วอาเย่าได้ยินดังนั้นก็เอ่ยว่า โหลเย่าเข้าใจแล้ว หลายวันก่อนข้าได้ส่งจดหมายให้พี่ใหญ่แล้ว ให้เขาไปสู่ขอแม่ทัพเฉิง แทนท่านแม่ของข้า บัดนี้จดหมายน่าจะถึงเมืองหลวงแล้ว อาทั้งสองทำหน้างงที่เขาทำการรวดเร็วเช่นนี้ อาสะใภ้บอกว่าคุณชายโหลทำเช่นนี้ ทำให้พวกเรารับมือไม่ทันจริงๆแต่ก็ดีแล้ว พี่สะใภ้ส่งจดหมายมาถามสถานการณ์ในช่วงนี้ของเหนียวเหนียว เช่นนั้นข้าก็จะส่งม้าเร็วไปบอกเรื่องนี้กับนาง โหลเยาเอ่ยขอบคุณอาทั้งสอง แล้วเอ่ยว่าข้าจะรีบไปบอกเศร้าชาง ว่าแล้วก็รีบวิ่งออกไปทันที วันต่อมาท่านพ่อของเซาชางก็เดินทางมาถึงอำเภอหัว นางวิ่งออกไปรับเขาอย่างดีใจ ทั้งอาสามและอาสะใภ้ก็ออกมารับเขาด้วย เขาบอกกับเซาชางว่าข่าวเรื่องโจรที่บุกโจมตีทำให้วิญญาณพ่อเกือบออกจากร่าง โชคดีที่เหนียวเหนียวของข้ามีบุญ รอดพ้นจากเงื้อมือโจรฟ้านชางมาได้แล้วท่านพ่อนางก็สำรวจนางบอกว่าไม่พบกันหลายวันนี้ก็ข้นแค้น แต่เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเจ้าเนี่ยดูอ้วนขึ้นไม่น้อยเลยนะ แต่พอพูดไปแล้วก็นึกขึ้นได้จึงแก้คำใหม่เป็นบอกว่าอ๋ออ๋อพร้อมลง เซาชางเอามือลูบหน้าอย่างสงสัย ตอนนั้นโหลเยาก็ตะโกนเรียกชื่อนางมาแต่ไกล สองมือถือทั้งเกี๊ยวแพะแล้วก็บะจ่างมาเต็มไม้เต็มมือวิ่งเข้ามาท่านพ่อนางจึงเอ่ยเบาๆว่าข้ารู้แล้วทำไมถึงอ้วนขึ้น นางหันมาทางเขาบอกว่าข้าไม่กินแล้ว เมื่อคู่ท่านพ่อบอกว่าข้าอ้วนขึ้น เพราะเจ้าคนเดียวข้าไปส่องกระจกก่อน ว่าแล้วเหนียวเหนียวก็เดินหน้างอออกไปคนเดียว เฉิงสื่อท่านพ่อของนางหัวเราะชอบใจกับพฤติกรรมของลูกสาว จากนั้นก็หันมาทำหน้าบึ้งตึงใส่โหลเยาอาสามรีบแนะว่าพี่ใหญ่นี่คือโหลเย่าที่ข้าแนะนำทางจดหมาย เฉิงสื่อบอกว่าขอคุยเป็นการส่วนตัวหน่อย เมื่อทั้งสองอยู่กันตามลำพัง เฉิงสื่อถามโหลเย่าว่า เจ้าขุนเช่นนี้จนเหนียวเหนียวอ้วนขึ้นหรือ เขาปฏิเสธว่าไม่เลยนางไม่ได้อ้วน นางเป็นสตรีที่สวยที่สุดในเมืองหลวง เท่าที่ข้าเคยเห็นมาเฉิงสื่อบอกว่าข้าเคยเจอท่านลุงของเจ้าโหลไหฟู ส่วนเรื่องที่เจ้าคิดจะแต่งงานกับเหนียวเหนียวได้ปรึกษากับทางบ้านหรือยัง เขาตอบว่าข้าได้แจ้งพี่ใหญ่กับท่านแม่แล้ว เฉิงสื่อจึงแกล้งถามว่าพวกเจ้าคิดว่าสกุลเฉิงของเราไม่คู่ควรกับสกุลโหลแห่งเหอตงของพวกเจ้าใช่หรือไม่ แต่โหลเย่ากลับตอบว่าไม่เลย ข้าต่างหากที่ไม่คู่ควรกับเศร้าชาง เศร้าชางเป็นแม่นางที่ตรงที่สุด ทำตามใจตัวเองและใจดีที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา หากสามารถครองคู่กับนาง เป็นความโชคดีทั้งชีวิตของโหลเย่า เป็นโชคดีของสกุลโหล เฉิงสื่อได้ฟังดังนั้นก็ชอบใจมาก ใช้มือตบบ่าว่าที่ลูกเขยอย่างแรง แล้วเอ่ยว่า ไอ้หนู เจ้าตาถึงมากว่าแล้วก็หัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ที่จวนสกุลเฉิง เมื่อเสี่ยวหยวนอีท่านแม่ของเหนียวเหนียวได้รับจดหมายจากอาสะใภ้สาม นางกลับโมโหจัด เอ่ยว่าเหลวไหล เจตนาเดิมคือให้นางออกไปสำนึกตัว แต่นางกลับไปมั่นหมายด้วยตัวเอง ถึงขนาดของมั่นยังส่งมาถึงจวน กลับไม่มีคนมาปรึกษาข้าเลยชิงชงเอ่ยว่า นายหญิงอย่าโมโหเลย ก็นายท่านกับอาสะใภ้สามส่งจดหมายมาบอกแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ หยวนอีกลับตอบว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าปรึกษา เขาเรียกประหารก่อนแล้วค่อยกราบทูลต่างหาก ข้าเป็นแม่ของเหนียวเหนียว บอกข้าแค่คำเดียวก็ตกลงกันแบบนี้ แล้วเรื่องแต่งงานของลูกจะทำลวกๆเช่นนี้ไม่ได้ โหลเยาคนนี้เป็นลูกของลูกชายคนรองสกุลโหล ท่านแม่ทัพกลับไปปรึกษาโหลไทฝู ครอบครัวลูกชายคนโตจะตัดสินใจแทนครอบครัวคนรองได้อย่างไร บ้านสกุลโหลคือถ้ำเสือชัดๆ ชิงชงบอกว่าสกุลโหลส่งสินสอดมาถึงบ้านพี่ใหญ่ สกุลโหลบอกว่ารอน้องรองกลับมาแล้วก็จะพาท่านแม่มาสู่ของอีกที หยวนอีเอ่ยว่าหากรับสินสอดไว้ก็ต้องเกรงใจเขา ดังนั้นให้คืนสินสอดไปทั้งหมด แต่ชิงชงบอกว่าคงไม่ทันแล้วมั้ง พอหยวนอีออกไปก็พบว่าเฉิงเหล่าฮูหยินกำลังถูกอกถูกใจ หัวเราะคิกคักกับสินสอดเหล่านั้น เอาปิ่นทองอันใหญ่ขึ้นมาปักผมตัวเองอย่างมีความสุข หยวนอีเข้าไปทำท่ายิ้มให้แม่สามี ก่อนจะดึงเอาปิ่นทองคู่นั้นออกจากศีรษะของเฉิงเหล่าฮูหยินทำให้นางไม่พอใจมาก สั่งเด็กๆให้เอาสินสอดไปเก็บไว้ในห้องของนาง แต่หยวนอีก็บอกว่านางจะเดินทางไปถอนมั่นที่อำเภอหัว สั่งให้ผนึกของมั่นทุกชิ้น อย่าให้สูญหาย ใครกล้าขัดนางจะไม่ไว้หน้า เหล่าฮูหยินไม่ยอมถึงขั้นขึ้นไปนั่งบนลังสินสอด แต่หยวนอีก็ให้ชิงชงและทหารหญิง อุ้มเฉิงเหล่าฮูหยินออกไปอย่างไม่เกรงใจจากนั้นนางก็ส่งจดหมายกลับไปให้อาสะใภ้สามบอกว่าการแต่งงานของเส้าชางกับโหลเย่าห้ามตัดสินใจลวกๆ แล้วบอกว่านางจะเดินทางมาหาที่อำเภอหัว เส้าชางเมื่อได้รู้ก็รู้สึกไม่สบายใจ อาสะใภ้สามจึงถามนางอีกครั้งว่าเจ้ายอมตกลงแต่งงานกับโหลเย่าจริงหรือ เส้าชางจึงถามว่าเขามีพฤติกรรมชั่วร้ายอะไรที่ไม่เหมาะสมจะแต่งงานกับข้าหรืออาสะใภ้สามบอกว่าเรื่องนั้นคงไม่มี เพราะอดีตคู่มั่นของเขาเป็นคนพาลและปากจัด หากเขามีอะไรที่ไม่ดี อดีตคู่มั่นเขาคงป่าวประกาศไปทั่วเมืองแล้ว เซาชางถามอีกว่า งั้นทางผู้ใหญ่สกุลโหลรังเกียจในชื่อเสียงของข้าหรือ อาสะใภ้ก็บอกว่าย่อมไม่ใช่ เพราะไม่เช่นนั้นคงไม่ส่งสินสอดมาอย่างดีอกดีใจแบบนี้หรอกเซาชางจึงถามว่าเช่นนั้นแล้ว ทำไมข้าถึงไม่ควรแต่งกับอาเหยา อาสะใภ้จึงถามว่าเจ้าไม่ลองคิดใหม่อีกทีหรือ รอดูว่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ไหม เซาชางกลับตอบว่าคนอย่างนางไม่เคยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่อยู่ไกล อยู่ขอบฟ้า แต่ข้าจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดที่อยู่ตรงหน้า ทำให้อาสะใภ้ถึงกับพูดไม่ออกเหมือนกัน ทางด้านที่พับพลาพักของฮ่องเต้ใต้เท้าจี้จุนได้เข้ามาถวายจดหมายของฟ้านช้างที่เขียนหนังสือเลือดขอรับความผิดของตนเองจากในคุกส่งมาให้ฝ่าบาททำให้ฮ่องเต้ถึงกับใจอ่อนเพราะเคยเป็นสหายร่วมรบกันมาก่อนนึกถึงสัมพันธ์ฉันพี่น้องที่เคยมีมาเมื่อเขาสำนึกผิดเช่นนี้จึงคิดจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งแต่หลิงปู้อีก็เอ่ยว่าฟ้านฉางก็แค่อาศัยจุดอ่อนของพระองค์ที่นึกถึงความสัมพันธ์ฉันพี่น้องหวังจะให้พระองค์ยกโทษแต่เขากระทำการกบฏโดยไม่ยำเกรงแม้แต่ลูกเมียและครอบครัวก็ไม่ได้บอกให้หลบซ่อนหรือหลบหนีไม่คิดว่าหากก่อกบฏไม่สำเร็จราชสำนักจะเอาโทษเขาทั้งครอบครัวแต่พอคิดว่าอย่างไรเสียการก่อกบฏคงสำเร็จและหลังจากนั้นราชสำนักคงวุ่นวายจนไม่ได้เอาผิดพวกเขาคิดว่าคงวางแผนมาดีและมีคนหนุนหลังอยู่จนถึงตอนนี้ยังไม่ยอมซัดทอดคนที่อยู่เบื้องหลังและเอาแต่พูดถึงความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับพระองค์ฉะนั้นจึงยากจะเชื่อว่าเขาสำนึกผิดอย่างจริงใจ จี้จุนเอ่ยว่าที่แม่ทัพหลิงพูดมาก็มีเหตุผล หลิงปู้อีทูลอีกว่ากระหม่อมให้คนคุมตัวฟ้านช้างกับเมืองหลวงเพื่อสอบสวนแล้วต้องจับคนบงการเบื้องหลังออกมาได้แน่ๆฝ่าบาทจึงดุเขาว่าเจ้ารักษาอาการบาดเจ็บให้หายดีก่อนไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องแบบนี้อย่าเอาแต่ทำหน้าบึ้งทั้งวันแบบนี้ไม่สืบคดีก็จะฆ่าจะแกงหากวันหลังเจ้าแต่งภรรยาเขาจะไม่ตกใจแย่หรือหลิงปู้อีก็เอ่ยออกมาอย่างน้อยใจว่าฝ่าบาทตรัสไม่พ้นเรื่องแต่งงานอีกแล้วฝ่าบาทก็รีบพูดว่าหากเจ้าได้แต่งงานแล้วเราก็จะไม่พูดเรื่องนี้กันอีกใต้เท้าจี้จุนจึงถามว่าทำไมหรือแม่ทัพหลิงจะมีเรื่องมงคลหรือฝ่าบาทจึงถามว่าทำไมยังมีบ้านไหนที่มีเรื่องมงคลอีกหรือเขาจึงตอบว่าจวนของโหลไทฝูคุณชายรองของสกุลโหลเขาตามแม่นางเฉิงไปอำเภอหัวตลอดทางเรื่องวีรบุรุษช่วยสาวงามลือไปทั่วเมืองกระหม่อมได้ยินว่าแม่ทัพเฉิงกับโหลไทฝูรับปากเรื่องแต่งงานกันแล้วเห็นว่าสินสอดก็ส่งไปแล้วแม้แต่แม่ทัพเฉิงก็ไปถึงอำเภอหัวเพื่อดูหน้าเขยขวัญคนนี้ว่ากันว่าอีกไม่กี่วันฮูหยินของเขาก็จะตามมาเหมือนกันเรื่องนี้ทำให้ฝ่าบาทถึงกับอ้าปากค้างหันไปมองหน้าหลิงปู้อีอย่างรู้สึกเห็นใจเพราะรู้ว่าแม่นางเฉิงคนนี้เป็นคนที่หลิงปู้อีหมายปองอยู่แต่หลิงปู้อีก็ยังมีสีหน้าเรียบเฉยเอ่ยว่าฝ่าบาทใต้เท้าจี้ข้ายังมีงานค้างอยู่ต้องขอทูลลาก่อนว่าแล้วก็ลุกออกไปทันทีทำให้ฝ่าบาทถึงกับถอนหายใจ รีบถามใต้เท้าจีว่าแม่ทัพเฉิงมีลูกสาวกี่คนกันแน่ เขาตอบว่ามีแค่คนเดียว นางเป็นคนสุดท้อง ฮองเตถึงกับส่ายหัว ลำพึงออกมาว่า เฉิงสื่อคนนี้ไม่เอาไหนเลย ทำไมมีลูกสาวแค่คนเดียวนะ ทำให้ใต้เท้าจี้ถึงกับทำหน้างง ขำฮองเตนะคะ ฮองเตช่างเป็นแหม ผู้ช่วยในเรื่องความรักที่ดีดีค่ะ ต่อนะคะ หยวนอีค่ะ แม่ของนางเอกนะคะ เดินทางมาถึงอำเภอหัวโดยไม่มีใครรู้ นางเข้าไปในจวนในอำเภอโดยไม่บอกใคร ระหว่างนั้นก็พบว่าเศร้าชางกำลังจะเล่นกับโหลเย่าอยู่ในสวน ทั้งสองเรียกชื่อเล่นกันอย่างสนิทปาก หยวนอีเอ่ยถามว่านี่พวกเจ้าทำอะไรกันทำให้ทั้งเศร้าชางและโหลเย่าตกใจ จนโหลเย่าหล่นลงมาจากต้นไม้ เมื่อลงมาก็ยกมือคารวะนาง หยวนอีพูดประชดว่าสกุลโหลถนัดเรื่องโคงกร ไม่นึกว่าจะปีนป่ายได้แบบนี้ เศร้าชางจึงรีบบอกว่า อาเย่าฝึกวรยุทธ์ยิงธนูกับครอบครัวแม่ทัพเหอมาตั้งแต่เล็ก วรยุทธ์ของเขาย่อมไม่ด้อยกว่าท่านพี่ทั้งสองในบ้านหยวนอีจึงแซงถามว่าเจ้าเอาแต่เรียกเขาอาเหยาอาเหยา แล้วอาเหยาผู้นี้คือใคร โหลเย่าจึงได้แนะนำตัวเองให้นางรู้จัก แล้วบอกว่าอาเย่าเป็นชื่อเล่นที่ข้ากับเศร้าชางใช้เรียกกัน ท่านแม่ที่บ้านก็เรียกข้าเช่นนี้ หยวนอีจึงตำหนิเขาว่าสกุลโหลเป็นสกุลผู้ดี คงเข้าใจคำว่าสุภาพบุรุษย่อมไม่ทำให้เกิดคำครหา คุณชายโหลกับเศร้าชางก็ยังไม่ได้มั่นกัน เพราะฉะนั้นยังไม่ได้แต่งงานกัน เหตุใดจึงทำตัวสนิทสนมกันเช่นนี้ และยังเรียกชื่อเล่นกันด้วย เซาชางรีบบอกว่าท่านพ่อกับโหลไทฝูได้รับปากแต่งงานกันแล้ว แล้วก็ส่งสินสอดไปแล้ว ข้ากับอาเย่านับว่ายังไม่มั่นกันได้อย่างไร ตอนนั้นเฉิงสื่อกับอาทั้งสองก็เข้ามาพอดี เขารีบเอ่ยทันทีว่า ใช่ใช่ส่งสินสอดก็คือมั่นแล้ว หยวนอีหันมาเอาเรื่องถามว่าผู้ใหญ่ฝ่ายชายและแม่สื่อมาสู่ขอหรือยัง ได้มอบวันเดือนปีเกิดฝ่ายหญิงให้หรือยัง เฉิงสื่อถึงกับยิ้มแย่ๆตอบว่ายัง หยวนอีถามว่า เนี่ยได้แลกใบบันทึกวันเดือนปีเกิดหรือยัง ได้ทำนายดวงชะตาหรือยัง เฉิงสื่อก็ได้แต่ตอบว่ายังเลย คราวนี้หยวนอีตวาดถามอีกครั้งด้วยเสียงอันดังว่า ได้ถามแม่นางหรือยัง ทำให้ทุกคนถึงกับตกใจ นางเอ่ยว่าตั้งหลายข้อยังไม่ได้ทำสักข้อ มันหมายประสาอะไร ว่าแล้วก็หันไปทางโหลเย่า บอกว่าเศร้าชาง แยกกับพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ทำอะไรก็เอาแต่ดื้อรั้นส่วนสกุลโหลครอบครัวใหญ่ชื่อเสียงรุ่งโรจน์ สกุลเฉิงคงไม่อาจเอื้อม ขอให้คุณชาย ท่านลุงและท่านแม่ เขียนจดหมายปฏิเสธการแต่งงานครั้งนี้เสีย จะเป็นการดีต่อเศร้าชางและต่อตัวท่านเองด้วย โหลเยาจึงแย้งว่าขอฮูหยินอย่าพูดแบบนั้นเศร้าชางนางเป็นคนที่อ่อนโยนและก็เป็นคนดีอีกสารพัดแต่หยวนอีก็บอกว่าต่อให้ดีแค่ไหนก็ไม่เหมาะสมกับเจ้าก็เปล่าประโยชน์อยู่ดีทำให้โหลเยาถึงกับพูดไม่ออกเซาชางถึงถามว่าทำไมเขาสองคนถึงไม่เหมาะสมกันหยวนอีจึงหันไปตวาดทันทีว่าผู้ใหญ่พูดกันเจ้ามาพูดแทรกได้อย่างไรเมื่อก่อนข้าให้เจ้าตั้งใจเล่าเรียนจะได้รู้กฎเกณฑ์เจ้ากลับเรียนเรื่องเถียงผู้ใหญ่หรือแต่เศร้าชางหากลัวไม่ตอบไปว่าทำไมท่านแม่จะด่าให้ข้าต่อต้านงั้นหรือหยวนอีมองหน้าลูกสาวแล้วไล่ให้กลับไปห้องและตั้งแต่วันนี้เพื่อป้องกันคำครหาหากไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพบหน้ากับคุณชายโหลเชิงสื่อผู้เป็นพ่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีจึงรีบขวางบอกให้เศร้าชางกลับห้องไปก่อนแล้วก็ให้คุณชายโหลกลับไปคิดอีกทีแล้วกันว่าจะถอนมั่นหรือไม่เขาจึงต้องขอตัวไปก่อนเมื่อโหลเยาไปแล้วเศร้าชางก็ถามท่านแม่ว่าท่านไม่ชอบอาเยาหรือไม่ชอบข้ากันแน่ใหญ่ต้องขัดขวางการแต่งงานของเราเช่นนี้หยวนอีจ้องมองหน้าลูกสาวแล้วเอ่ยว่าหากข้าไม่ใช่แม่เจ้าเจ้าจะไปแต่งงานกับพญายมก็เชิญเศร้าชางจ้องมองหน้าท่านแม่แล้วคิดในใจว่าผ่านความเป็นความตายมาได้นึกว่าจะใกล้ชิดกับท่านขึ้นมาบ้างไม่คิดว่าท่านแม่ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย คืนนั้นเศร้าชางแอบออกมาจากห้องเพื่อจะมาพบกับโลเยานางบอกโลเยาว่าท่านแม่นางก็เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะอาเย่าไม่ดีแต่ไม่ว่าเป็นใครนางก็ต้องขัดขวางเพราะนางน่ะไม่ชอบข้าแต่โลเย่าเอ่ยว่าอย่างไรเสียผู้ใหญ่สั่งมาเราก็ต้องทำตามเศร้าชางทำทีเท้าสะเอวเอ่ยว่าใครบอกกันล่ะว่าผู้ใหญ่สั่งมาแล้วเราต้องทำตามแต่ก็มีเสียงท่านแม่ของนางดังขึ้นมาว่าใครบอกกันล่ะว่าผู้ใหญ่สั่งมาก็ไม่ต้องทำตามเมื่อเศร้าฉางหันไปทางต้นเสียงเห็นว่าเป็นแม่ของนางจึงรีบหันหน้าหลบแต่ก็ไม่ทันแล้วนางจึงเอ่ยว่าข้ากับอาเย่าคบกันอย่างสง่าผ่าเผยแต่ถูกท่านบีบให้ทำลับๆล่อๆหยวนอีจึงถามลูกสาวว่าแอบพบกันกลางค่ำกลางคืนนี้นี่หรือสง่าผ่าเผยโหลเย่าจึงเตือนเศร้าชางให้พูดจาดีๆกับท่านแม่อย่าได้ใช้ความโกรธแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนทำให้เศร้าชางมองตามอย่างงอนๆเพราะไร้ตัวช่วยแล้วหยวนอีจึงบอกให้นางตามกลับห้องมาตอนนั้นอาสะใภ้สามเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีจึงได้เดินเข้าไปคุยด้วยในห้องนางบอกว่าตลอดทางเราเจอโจรและสถานการณ์เลวร้ายได้เศร้าชางที่สั่งการช่วยออกอุบายและวางกลไกทำให้รอดพ้นจากอันตรายและออกความคิดเรื่องเงินบริจาคจึงสามารถสร้างบ้านเรือนให้ราษฎรได้เช่นนี้ทุกอย่างเป็นความดีของเหนียวเหนียวนางโตแล้วนะแต่หยวนอีก็ถามอีกว่าแล้วอย่างไร ก็แค่โชคดีเท่านั้นเซาชางจึงเอ่ยว่าอาสะใภ้ไม่ต้องพูดแทนเหนียวเหนียวหรอกมีแต่เรื่องที่ญาติผู้พี่ทำเท่านั้นถึงจะคู่ควรการถูกชมฝีมือกระจอกเช่นข้าจะเข้าตาท่านแม่ได้อย่างไร อาสะใภ้ยังเอ่ยว่าเหนียวเหนียวเพิ่งเรียนรู้แต่ยังใช้ทักษะช่วยเหลือคนได้ถึงเพียงนี้หากไม่เพราะท่านไม่ยอมให้เรียนมากกว่านี้นางคงรู้อะไรมากกว่านี้มากมายบัดนี้เหนียวเหนียวกำลังจะแต่งงานกับสกุลโห ท่านก็มาห้ามไม่ให้นางแต่งอีกอยากทำให้นางพลาดโอกาสหรือไงหยวนอีตอบว่าข้าห้ามไม่ให้นางแต่งงานเสียเมื่อไหร่เพียงแต่ยามนี้คนนี้ไม่เหมาะจะแต่งงานเซาชางจึงพูดแทรกว่าหากวันนี้คนนี้เป็นพี่หยางหยางท่านแม่ก็จะขัดขวางเช่นกันงั้นหรือ นางจึงตอบว่าหากเจ้าทำให้ข้าไว้วางใจเหมือนกับหยางหยางข้าจะขัดไม่ให้เจ้าแต่งกับคุณชายโหลได้อย่างไรเซาชางจึงถามว่าข้ามีอะไรทำให้ท่านแม่ไม่พอใจไม่ใช่สิข้ามีอะไรที่มีค่าพอให้ท่านแม่วางใจล่ะหยวนอีถึงกับถอนหายใจที่ลูกสาวคนนี้เถียงคำไม่ตกฟากนางจึงเอ่ยว่างั้นข้าขอถามเจ้าเจ้ากับโหลเย่ารักกันจริงหรือเปล่าเซาชางถามว่าท่านแม่รู้ได้อย่างไรว่าเราน่ะไม่ได้รักกันจริงๆหยวนอีจึงตอบว่าในจดหมายของอาสะใภ้บอกทุกรายละเอียดของการคบหาระหว่างเจ้ากับโหลเย่าอย่างพวกเจ้าสองคนแบบนี้มันไม่ใช่ความรักจริงๆเสียที่ไหนใจของเจ้าอะไรอาวรณ์ต่อเขาจริงหรือไม่พบเขาวันหนึ่งเหมือนห่างกันสามศาสตร์ไหมความรู้สึกที่สามีภรรยาทั่วไปควรมีเจ้ามีไหมเศร้าชางนิ่งไปสักพักแล้วเอ่ยว่าสามีภรรยาในโลกนี้มีนับไม่ถ้วนทำไมทุกคนต้องมีเหมือนกันด้วยล่ะจะเหมือนสหายที่ต่างเลือกในสิ่งที่ต้องการจูงมือใช้ชีวิตไปด้วยกันไม่ได้หรือหยวนอีตวาดว่าแต่เจ้าไม่ได้รักเขาเลยนะจะจูงมือเขาต้านลมฝนต้านลมหนาวในครึ่งชีวิตที่เหลือไปได้อย่างไรกันเซาชางเอ่ยอย่างน้อยใจว่าพวกท่านน่ะใครๆก็บอกว่าข้าไม่เข้าใจเอาแต่พูดว่าข้าไม่รู้ใช่ข้าไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นเพราะตั้งแต่เด็กก็ไม่มีใครสอนท่านแม่ก็ทิ้งข้าไปตั้งแต่เด็กบัดนี้กลับมาแล้วมีคุณสมบัติอะไรมายุ่งกับข้าคำพูดนี้แทงใจของหยวนอีเป็นอันมากนางจึงเอ่ยว่าได้อย่างนั้นข้าจะรอดูดูว่าเจ้ากับโหลเย่าผู้นี้จะมีความสุขกันได้อย่างไรจบตอนที่ สิบสี่ แล้วนะคะโอ้โหความสัมพันธ์ของคุณแม่คุณลูกนะคะต่างคนต่างรักกันแหละแต่ว่าคำพูดและการแสดงออกนะคะมักจะเป็นในทางที่ บีบบังคับแล้วก็ต่อต้านซึ่งกันและกันนะคะ เราก็ให้กำลังใจนะคะทั้งท่านแม่แล้วก็ท่านลูกเนี่ยได้คืนดีกันเร็วๆค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ สิบห้า นะคะ ของดาราจักรรักลำนำใจค่ะ พระเอกของพวกเราตอนนี้นะคะ หลิงปู้อีต้องเข้าหมวดปวดใจเหมือนกับคนดูที่พวกเราเชียร์พระเอกกันอยู่นะคะ เดี๋ยวพบกับวันได้ใหม่ในตอนที่ สิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ